เอ้ยน้ำหนักเท่านี้คือหุ่นดีแบบมากกว่านี้คือแบบอ้วนจะเป็นบ้า ก็คือคิดได้ว่าไม่ว่าเราจะหุ่นแบบไหนอะคือคนก็มีความคิดของเขาอยู่ดีจะดีกับตัวเองมากขึ้น positive กับตัวเองมากขึ้น คนบางคนอาจคิดว่าโอเคกินแคลยิ่งน้อยยิ่งดี ซึ่งแบบไม่จริงนะ กินแคลยิ่งน้อยอะมันทำให้เมตาบอลิซึม you พังคิดแค่ว่าพิงจะ cardio เท่าที่พิงอยาก cardio เลิกเอาไอ้ไทม์ไลน์ที่ตอนแรกมีในหัวว่าแบบโอเคต้องผอมลงภายในเท่านี้คือโยนทิ้งออกไปแบบโยนมันออกไปเลยที่รักอย่าทำอย่างนั้นอีกนะ
ฮัลโหลค่ะทุกคน welcome back to my channel it's Pink Sivaratn นะคะ โอเค part ต่อไปอยากจะมาพูดถึงว่า หนึ่ง ปีที่ผ่านมาที่เข้ายิมอ่ะมันแบบเปลี่ยนพิงไปยังไงบ้างหมายถึงว่าเปลี่ยน mindset พิงไปยังไงบ้าง ซึ่งจริง ๆ แล้วอ่ะมันไม่ได้ยิ่งใหญ่ คือแบบงานมันโง่ๆด้วยซ้ำข้อแรกเลิกรอให้คนอื่นทำให้พิง คือแบบพิงอยากได้อะไรพิงทำเลย แบบแต่ก่อนจะเป็นคนที่แบบเฮ้ยทำอันนี้ไม่ได้ เพราะว่าต้องรอให้คนนู้นคนนี้ทำอันนี้แล้วก็ทำแต่คือทุกวันนี้เป็นแบบอยากได้เนี่ยโอเคต้องทำอะไรบ้างโอเคเดี๋ยวทำเองเดี๋ยวเดี๋ยวแบบเดี๋ยวทำเองเลย อันที่สองคือทุกวันนี้จากที่ที่บ้านพิงเพราะว่ามีแม่บ้านใช่ไหมแล้วก็ตั้งแต่เด็กก็ไม่ได้ก็คือไม่ได้จัดเตียงแบบตื่นมาแล้วก็เตียงเป็นไงก็คือทิ้งไว้อย่างนั้นเพราะเดี๋ยวจะมีคนมาทำแต่ว่าหลังจากที่เข้ายิมก็คือเริ่มแบบทำเอง ก็คือทุกวันนี้ตื่นเช้ามาก็คืออย่างแรกที่จะทำก็คือจัดเตียงก่อน แล้วก็ทุกวันนี้ก็ไปซื้อของเอ่อพวก grocery shopping เอง พวกแบบอาหารที่แบบผักที่เราจะกินผลไม้เนื้อสัตว์อะไรที่เราจะกินก็คือทุกวันเสาร์อะทำเองโอ้ยเก่ง แล้วก็เรียนรู้วิธีการทำอาหาร เพราะก่อนหน้านั้นยังเป็นคนไม่ไม่ทำอาหาร ไม่ได้เรียนรู้ที่จะทำด้วย แล้วก็ไม่เคยทำแต่พอแบบมายิมเอง มันก็เลยแบบอยากลองทำอะไรใหม่ๆอ่ะมันก็ทุกวันนี้ก็ไม่ได้ถือว่าไม่ได้เก่งนะ ไม่ได้แบบเป็นเชฟ แต่ว่าทำได้แล้วก็อร่อยในแบบของเราโปรตีนถึงไฟเบอร์ถึงก็โอเคละแล้วก็กินผักมากขึ้น เพราะว่าพอเรากินโปรตีนมากขึ้นนะเราต้องการไฟเบอร์มากขึ้น แล้วก็เลยกินผักมากขึ้น กินผลไม้มากขึ้น อันต่อไปก็คือเรา prioritize สุขภาพมากๆ physical health mental health emotional health นอกจากมีกล้ามมีอะไรแล้ว แล้วก็แบบดูแลเรื่องปอดดูแลเรื่องหัวใจอะไรพวกนี้ คือเราก็พยายามจะ balance hormones ให้มันสมดุล เพราะว่าไม่งั้นถ้าอะไรมันไม่ถูกต้องมันอาจจะ lead ไปในโรคต่างๆ อย่างเช่นอตอนนี้เป็น พี ซี โอ เอส นะคะ ก็คือประจำเดือนมาไม่ปกติ อันนี้ก็คือพยายามปรับสมดุลในร่างกายอยู่ mental health กับ emotional health ก็คือถ้าสมมติว่าช่วงไหนที่รู้สึก down มากๆกับตัวเองแบบ mindset on air มีเบอร์โทรศัพท์รู้เลยว่าติดต่อแบบไป therapy แน่ๆ ไม่รอไม่แบบไม่มานั่งเป็นบ้ากับตัวเองแล้ว คือแบบถ้าต้องการคนคุยอะคือแบบถ้าต้องการคนคุย คือถ้าต้องการคนปรึกษา คือจะไปคุยกับจิตแพทย์เลยไม่สนใจอะไรทั้งนั้น แล้วก็อันนี้ดีช่วงนี้เป็นช่วงดีท็อกซ์แหละ ดื่มเหล้าน้อยลง เพราะว่าการดื่มเหล้ามันทำให้หนึ่งมันทำให้กล้ามโตช้าลงกับสองคือมันทำให้ไขมันลดไขมันแย่ลง ก็เลยอ่ะตอนนั้นก็คือแบบดื่มน้อยลง แล้วพอยิ่งช่วงนี้ที่แบบดีท็อกซ์ปรับฮอร์โมนในร่างกายก็เลยช่วงเนี้ยพัก แต่คือจริงๆ ไม่ใช่คนกินเยอะอยู่แล้ว แต่ว่านั่นแหละโดยพื้นฐานคือแบบกินเหล้าน้อยลง แล้วก็ต่อมาก็คืออ่านหนังสือพวก non fiction มากขึ้น พวกแบบให้ความรู้ พวกพัฒนาตัวเอง พวกอะไรก็ตามอย่างเงี้ยมากขึ้น ถ้าเป็นแต่ก่อนอ่ะจะไม่ได้อ่านเรื่อง a outlive หรอก พอมาออกกำลังกายก็เลยอ่านแล้วก็รู้จะได้ความรู้ในด้านนี้มากขึ้น แล้วก็มีฟังพอดแคสต์ด้วย จากที่แต่ก่อนไม่ค่อยฟังพอดแคสต์ให้ความรู้นะ ทุกวันนี้คือฟังพอดแคสต์ ทุกวันนี้คือฟังพอดแคสต์ทุกเช้า พวกแบบพวก mindset พวกเอ่อ productivity self improvement ออกกำลังกายเนี่ยก็จะเป็นแบบพอดแคสต์ที่พิงฟัง อันต่อไปก็คือเป็นคน productive มากขึ้น คือเหมือนเอาเวลาที่มีอะพยายามทำสิ่งที่ productive มากกว่าสมัยก่อน active มากขึ้น แต่ว่ามันก็จะมีบางทีที่แบบเออนั่งเล่น TikTok เฉยๆ นั่งเล่นโทรศัพท์เฉยๆ นั่งแบบ คือนั่งไม่ทำอะไร คือมันก็มีแบบดูหนังโง่ก็มี แต่ว่าแบบบางทีที่บังคับตัวเองได้ แล้วก็จะพยายามแบบเอาตัวเองไปทำอะไรที่มันมีสาระมากกว่า แล้วก็เป็นคนใจเย็น ใจเย็นมากขึ้นในด้านเป้าหมายในชีวิตละกัน ที่เมื่อกี้บอกว่าเรื่องออกกำลังกายเราแบบใจเย็นขึ้นใช่ไหมเพราะว่าเราทำอันนี้แบบระยะยาวเราแบบไม่ต้องรีบคือเหมือนเราค่อยๆทำเดี๋ยวมันแล้วก็เราโยนทิ้งไอ้ไทม์ไลน์ที่เรามีในหัวไปใช่ปะอันเนี้ยคือ relate กับเรื่องงานพิงด้วยเพราะว่าแบบมีช่วงหนึ่งที่พิง down มากๆคือ down เรื่องการทำงานเพราะว่าเรามีไทม์ไลน์ในหัวว่าแบบโอเคภายในแบบกี่เดือนเนี้ยเราจะต้องกำไรละซึ่งแบบคลินิกที่พิงทำคือเราเพิ่งลงทุนไปคือแบบมันจะกำไรเลยภายในแบบยังไม่ถึงปีในการทำงานอะแบบ มันระยะยาวเนาะการการลงทุน so แบบใจเย็นๆ โยนไอ้ไทม์ไลน์กี่เดือนนั้นอะทิ้งไป อันนี้คือ therapist ว่ามาด้วยเขาไม่ได้ว่า เขาก็บอกแหละว่าแบบตารางเนี้ยใครเป็นคนใครเป็นคนตั้งขึ้นมาหรอเขาก็แบบตั้งเอง คิดอะไรอยู่ เขาไม่ได้พูดแต่ว่าในหัว คิดอะไรอยู่ คิดอะไรอยู่ที่ตั้งตารางนั้นขึ้นมา คิดว่าตัวเองเป็นใครเก่งมากหรอ นักธุรกิจหลายคนยังทำได้เลยแบบตัวเองเป็นใครเพิ่งเรียนจบมาบ้าหรือเปล่า อ่ะแล้วก็เป็นคนตื่นเช้ามากขึ้น ทุกวันนี้ก็ยังแบบค่อยๆ พยายามปรับเวลาตื่นเช้าให้แบบเช้าขึ้นเช้าขึ้นเช้าขึ้นอยู่ ตอนแรกๆอ่ะคือแค่ตื่นเช้าเพราะว่าแค่ต้องการกินอาหารเช้าเพราะว่าต้องการกินโปรตีน แต่พอวันนี้มันก็เริ่มแบบเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ เราจะปรับให้ตื่นเช้าขึ้นอีกเพื่อที่ว่าเผื่อเราจะแบบทำ daily steps ได้ตอนเช้า เพื่อที่ว่าเราจะได้ไม่ต้องไปอัดกันแบบอัดเดินหนึ่งชั่วโมงตอนเย็นอะไรเงี้ยไม่จำเป็น ก็เลยแบบถ้าสมมติว่าตอนเช้าตื่นเช้าขึ้นเพื่อแบบมาเดินได้จะได้แบ่งเวลาเดินได้ดีขึ้น อันสุดท้าย อันนี้อันสุดท้าย อันนี้ไม่ได้อยู่อันสุดท้ายได้ไงอันนี้ควรแบบอยู่อันแรกเลยเปล่าแต่ว่าอันนี้ก็คือแบบ healthier sleeping schedule ชั่วโมงเวลาที่เรานอนก็ค่อนข้างไม่ดึก actually ถ้าพูดกับแบบเพื่อนคนอื่นที่เขาแบบนอนในเวลาที่คนอื่นๆนอนกันสำหรับพวกเขาอะพี่อาจจะแบบนอนเช้ามากแบบเป็นคนแก่พี่ขึ้นเตียงประมาณแบบสามทุ่มสามทุ่มครึ่งจะพยายามนอนละหลับจริงๆก็แบบสี่ทุ่มสี่ทุ่มครึ่งเพราะเราต้องตื่นเช้าเราก็เลยแบบพยายามนอนเร็วไงเนาะถ้ามันแต่มันดีต่อสุขภาพไหมล่ะก็ใช่ โอเคนั่นแหละทุกคนอันนี้คือแบบ mindset เราที่ได้มาจากการเข้ายิมมาหนึ่งปี แล้วก็คิดว่าปีนี้อยากพยายามลองสิ่งใหม่ๆมากขึ้น so basically let's see ว่าปีหน้าพิงจะมีอะไรมาแชร์อีกไหม โอเคค่ะ part ต่อไปนะคะ ก็คือ plan ของพิงที่จะทำต่อไปในปีนี้ แล้วถ้าแต่อันนี้คือหมายถึง plan ในตอนนี้นะ ถ้าอีกหน่อยมีอะไรเพิ่มขึ้นมาก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน แต่ว่าในตอนนี้ก็คือเอ่อหลักๆเลยคือเข้ายิมแบบ strength train ยกเวทอะสี่วันต่ออาทิตย์สอง lower สอง upper เหมือนเดิม แล้วก็ทุกวันที่ยกเวทก็คือ cardio สามสิบ นาที แล้วก็อย่างที่บอกนะคะก็คือพยายามที่จะขยับตัวให้มากขึ้นในแต่ละวัน active มากขึ้นในชีวิตประจำวันที่เนี่ยตอนนี้นั่ง นั่งพูดมาเป็นชั่วโมงแล้วนะถ่ายเสร็จจะต้องไปขยับตัวแล้ว นั่นแหละทุกคนก็คือแบบอยากให้แบบ active มากขึ้น เพิ่มการขยับตัวให้มากขึ้นในแต่ละวันนะคะ เพิ่งเริ่มอาทิตย์ที่แล้วก็คือตอนนี้ทุกวันตอนเช้าก็จะพยายามแบบยืดตอนเช้าให้ร่างกายมันขยับตัว แล้วพิงเพิ่งรู้นะแบบพิงเพิ่งรู้ว่าตื่นนอนตอนเช้าอะตัวคือตึงมากมายืดตอนเช้าพิงรู้สึกแบบทำไมพิงยืดไม่ได้เท่าที่พิงปกติยืดได้คือทำไมตัวพิงแบบตึงอย่างเงี้ยเออเพิ่งรู้เหมือนกันว่าพอเราตื่นมาตอนเช้าตัวตึงมาก อันต่อไปก็คือกินให้ถูกต้องมากขึ้น chill ขึ้น แต่ว่าก็จะ healthy food choices อันนี้ที่จะทำต่อไปนะคะ ก็คือก็จะทำ vlog gym vlog มากขึ้น แล้วก็ lifestyle vlog เหมือนเดิม ที่ทำอยู่ทุกวันนี้ก็คือจะปล่อยมีคลิปเรื่อยๆนะคะ จะพยายามทำเรื่อยๆ แล้วก็ถ้าสมมติว่าจะดูเรื่องแบบออกกำลังกายพวกแบบอะไรอย่างเงี้ยก็คือสามารถดูได้ใน TikTok พิงหรือว่าถ้าจะดูเรื่อง lifestyle ก็ดูได้ใน ไอ จี นะคะ ฝากด้วย อันนี้คือ plan ที่พิงจะทำนะ แต่ว่าถ้าพูดถึงว่าอยากทำอะไรที่แบบอาจจะไม่ใช่เร็วๆนี้ หรือว่าอาจจะไม่ใช่ปีนี้ด้วยซ้ำแต่ว่าที่อยากทำคืออยากเริ่มอยากชอบ cardio อยาก enjoy cardio คือพิงเป็นคนไม่ค่อยชอบไม่ค่อย enjoy cardio เท่าไหร่เพราะมันบางทีมันแบบน่าเบื่อ คือมี gym influencers บางคนที่พิง follow อะไรเงี้ยที่เขาแบบเพิ่งเริ่มวิ่ง แล้วพิงก็เห็นแบบคอนเทนต์เขาอย่างเงี้ยว่าแบบเออเขา enjoy การวิ่งกันอะไรเงี้ยพิงก็เลยแบบ อยาก enjoy บ้างอะอยากแบบไปถึงจุดนั้นบ้าง แต่ว่าด้วยสิ่งที่ตอนนี้เป็นอยู่ด้วยการเปลี่ยนแปลงในตอนนี้คือ เรารู้สึกว่าเรายังไม่พร้อมที่จะเข้าไปถึงการวิ่งขนาดนั้น เพราะว่าอย่างอื่นในชีวิตอะมันยังเรารู้ว่าถ้าสมมติว่าเราแบบบังคับตัวเองเข้าไปแบบไม่ใช่บังคับแต่หมายถึงเริ่มตอนเนี้ยมันจะไม่มันจะไม่ stick มันจะไม่ consistent เราก็เลยเออยังไม่เริ่มละกันรอวันหนึ่งแบบทำใจที่จะจะชอบ cardio ได้ขึ้นมามั้งแต่อันนี้คืออยากเฉยๆไม่ได้บอกว่าจะทำ <laughs> อยากทำอันนี้ก็คือเรามาถึง part สุดท้ายกันแล้วนะ จะเทียบให้ดูว่าหนึ่งปีที่แล้วกับปีนี้เนี่ยมาได้ยังไงบ้าง อันนี้ก็คือหนึ่งปีที่แล้วคือตัวเล็กมากทุกคนผอมอะไม่มีอะไรเลย แล้วก็นี้ก็คือตอนนี้นะคะ บางคนอาจจะคิดว่าแบบเออก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรไปขนาดนั้น หรือว่ามันมีคนที่แบบเปลี่ยนได้มากกว่านี้ แต่พิงไม่สนใจนะ เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะนี้คือคลิปพิง อันนี้คือ journey พิง อันนี้คือ vlog พิง คือถ้าอยากไปแบบดูของคนอื่นไปดูของคนอื่น แต่ว่าอันนี้คือแบบ journey พิงใน vlog ของพิงในคลิปใน YouTube channel ของพิง so I'm talking like I'm gonna talk about me man พิงก็จะพูดถึงแต่เรื่องตัวเองนั่นแหละ พิง happy กับ progress ที่ตอนนี้อยู่ เพราะว่ามันก็มีช่วงที่หลุดไปบ้าง หรือเป็นช่วงที่เราแบบไม่พอใจกับหุ่นตัวเอง คือมันก็มีแล้วพอตอนนี้ที่แบบเรียนรู้ที่จะพอใจกับสิ่งที่ตัวเองเป็นอยู่ แล้วก็เลยพอใจกับสุขภาพและทุกอย่างของเราในตอนนี้มากๆ โอเคอาจจะยังไม่ได้พอใจกับสุขภาพ เพราะสุขภาพมันดีขึ้นได้มากกว่านี้ เพราะตอนนี้เรากำลังหิวพอใจใน progress พอใจในจุดที่เป็นอยู่ตอนนี้ที่จะไปถึงจุดนั้นนะคะ ระหว่างที่เล่นมาเนี่ยมันจะมีช่วงที่แบบเรา down ใช่ป่ะช่วง November ที่รูปนี้ คือแบบอาจจะดู คือถ้าถามคนเนี้ยคือถ้าถามให้คนอื่นดูอะเอาจริงๆนะพี่ว่ามันให้มาถามพิงตอนเนี้ยมันก็ไม่ได้แย่นี่แบบตอนนั้นเครียดอะไร ตอนนั้นแบบตอนนั้นเป็นบ้าไปทำไม คือเพราะว่าเรา focus on แบบสิ่งเล็กๆ มากเกินไปเราแบบไม่ได้คิดถึงระยะยาวไงพอแบบวันนี้มองกลับไปแบบเครียดอะไรวะคือแบบใช่บางทีมันอาจจะแบบอยู่แบบอ้วนขึ้นกว่าตอนนั้นนะที่แบบตอนนั้น lean กว่านี้นะมันอาจจะดูแบบไม่ได้ต่างกันขนาดนั้นแต่หมายถึงว่า แต่ว่า ที่เห็นได้ชัดเลยคือน้ำหนักที่ยกขึ้นอะน้ำหนักที่พิงยกได้คือ progress มากคือทุกวันเนี้ย weight ที่ใช้ warm up อะคือ weight ที่ตอนนั้น max คือแค่นี้ก็พอแล้วปะคือพูดเรื่องถึงแบบความแข็งแรงพูดถึงความสุขความสุขภาพ พูดถึงสุขภาพและความแข็งแรงอะคือแค่นี้ก็พอแล้วปะเออมากกว่านี้ก็ยิ่งดีปะคือแบบเท่านี้พอละแต่นั่นแหละ อันนี้คือรูปที่รูปที่แบบเจ๋งๆ อันนี้อยากให้ดู before pic ก่อนละกันก็คือแบบตอนนั้นคือเป็นคนตัวแบบเท่านี้แล้วอันนี้ก็จะเป็นรูปพิงจะให้เทียบแบบ muscle growth จะเทียบ muscle growth อันนี้ก็คือก้นที่เราแบบรักมาก my pride คือแต่ก่อนแบบไม่มีเลยจริงๆอะแบบญาติพิงคนหนึ่งที่ปันปุนอะล่าสุดปันปุนเจอปันปุนก็แบบ oh my gosh มันแบบใหญ่ขึ้นมากแบบแต่ก่อนอยู่แบบไม่มีเลยอะไม่มีเลยก็แบบ thank you อ่ะแล้วนี่ก็คือหลังช่วงนั้นเริ่มมีแล้วนะแล้วมันจะมีอันนึงที่ไม่มีแต่พิงตอนนั้นคือคิดว่าเฮ้ยมีแล้วหรือเปล่า ซึ่งแบบมันไม่ใช่ มันคือแบบเนื้อ มันคือแบบหนัง แล้วพอเสร็จอันนี้ก็เป็นแบบอ่ะเริ่มแบบเห็นนิดนึงแล้วหรือเปล่า เอ๊ะ แล้วก็อันนี้ อันนี้คือตอนนั้นที่ train กับพวกเพื่อนอะก็คือแบบเห็นชัดเลยตอนนั้น แล้วอันนี้ก็คือหลังทุกวันนี้นะคะ ใหญ่ ใหญ่แบบพอใจอะคืออยากให้มันชัดกว่านี้หน่อย อันนี้ก็คือขาที่ตอนนั้น train กับเพื่อนที่แบบ quad แบบโหดมาก ชัดเลยอะนั้นตอนนั้นดีใจมากนะ เพราะมันเป็นคนชอบ quad เลยเนี่ยคือมันแบบมันเป็นทรงอะอันนี้คือไอเดียของเรานะ ที่เราอยากได้ขาแบบเป็นทรงเนี้ย ตอนนั้นแบบดีใจมากๆ แล้วอันนี้คือเป็นช่วงที่ใกล้ๆงานแต่งงานที่เรา cardio โหดๆคือจริงๆนะ ให้พูดตรงๆอะรู้สึกว่าหุ่นพอๆกับตอนนี้เลย เออคิดว่าตอนนี้แบบ fat มากขึ้นด้วยซ้ำ <laughs> ไม่รู้ คือตอนเนี้ยเลิกเลิกชั่งแล้ว เออ จะบอกว่าทุกวันนี้เลิกชั่งน้ำหนักแล้ว เพิ่งบังคับตัวเอง เมื่อวาน เพิ่งแบบพูดกับตัวเองว่า you know what ไหนๆเราก็แบบสบายใจ เราเห็นตัวเองในกระจกเราก็แบบพอใจกับรูปร่างเราประมาณหนึ่งแล้ว แล้วเราก็สุขภาพอย่างอื่นเราก็แบบไม่ได้โหดร้ายเราเลิกชั่งน้ำหนักดีกว่า เพราะว่าการชั่งน้ำหนักอย่างที่บอกมันแบบมันไม่ดีต่อสมองพิงมากเลย ทำใจไม่ได้ก็เลยไม่ชั่งดีกว่า เอ้ยพวกแบบวัดค่าต่างๆ ในร่างกายที่ยิมพิงมีนะพิงเลิกชั่งไปแล้วทำใจไม่ได้ไม่ชอบอ่ะไม่เป็นคนไม่รู้จะรู้รู้ไปแล้วก็แบบเป็นบ้าไม่ไม่รู้ดีกว่า รูปต่อไปนะคะนี่ก็คือไหล่ที่เราแบบอยากได้ shape พิงจะขึ้นรูปให้ว่าพิงอยากได้แบบไหนโหดปะแล้วพิงแบบกำลังพยายามที่จะไปถึงจุดนั้นอยู่ อ๋อนี่เป็นช่วงที่เริ่ม lose motivation ไม่ใช่เออช่วงนี้เริ่ม lose motivation เริ่มแบบ ไม่เห็น progress เลยเหรออันนี้พิงเลือกรูปที่แบบดีที่สุดของพิงมา แต่ว่าพูดถึงอ่ะ มันโอเคมันไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงต่อเดือนขนาดนั้นอะแต่ว่ามันไม่ได้แย่ลงหรือปะคือแบบ you จะ lose motivation อะไร คือมันแบบ you're still on like on track อะเนี่ย คือช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่แบบไม่ happy กับหุ่นตัวเองมาก ไม่ happy เลย ไม่ happy กับแบบสุขภาพ ไม่ happy กับทุกอย่าง ช่วงที่แบบสุขภาพแย่ด้วยตอนเนี้ย แต่คือแบบถ้าดูดิ คือแบบดูปกติมากนะ ดูออกปะพี่ก็ดูไม่ออกเหมือนกัน <laughs> พี่ไม่รู้เหมือนกันว่าพี่เป็นบ้าอะไรอ๋อแล้วก็อันนี้เป็นวันนั้นแบบ challenge ตัวเองเพื่อแบบลองสิ่งใหม่ เพราะว่าการลองสิ่งใหม่แล้วถ้าเราทำมันได้อะ นี่รู้สึกดีมากพิงก็เลย challenge ตัวเองทำ pistol squat ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงอะพิงถึงจะทำได้หนึ่งครั้ง คือวันนั้นเกือบจะไม่ทำวันนั้นเกือบเดินกลับบ้านไปแล้วก็แบบ you know what ไม่ วันนี้เราจะทำแล้วก็ทำเนี่ย แล้วก็ดีใจมากตอนที่เราทำได้อันนี้อันนี้เริ่มดีแล้ว อันนี้คือช่วง December อันนี้คือเริ่มใจเย็นกับตัวเองแล้ว เริ่มคิดได้แล้ว เริ่ม happy แล้ว มาถึงเดือนนี้ครบหนึ่งปี อันนี้ก็คือหลังของเราในตอนนี้ค่ะ ก้นของเราที่เรารักมาก นี่โหดปะคือบางทีก็รู้สึก คือเอาจริงๆนะยิ่งมองอ่ะยิ่งรู้สึกว่ามันไม่ใหญ่ ดังนั้นเราจะไม่มองมันเยอะ ทุกคนคลิปนี้อาจจะยาวมากๆ แต่ว่าเราแบบอยากมาแชร์ให้ทุกคนได้รู้ว่ามาพูดถึง journey เราแล้วก็เราก็อยากแชร์แบบเก็บเอาไว้ให้ตัวเองดูด้วยว่าแบบหนึ่งปีที่ผ่านมาเราเป็นยังไงบ้าง But yeah, that's it for this gym journey vlog, one year journey. คิดกลับไปอ่ะ มันไม่ได้รู้สึกหนึ่งปีเลยอะนึกออกปะเพราะมันแบบขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงเหมือนแบบเออไม่ได้รู้สึกว่ามันครบหนึ่งปีแล้ว แต่ว่ามันครบหนึ่งปีแล้วแล้วรู้สึกว่ารู้สึกว่าตัวเองเก่งมากที่ทำมาได้ขนาดนี้แบบ consistent กับตัวเองได้ขนาดนี้ discipline ได้ขนาดนี้ รู้สึกภูมิใจในตัวเองมากๆ เก่งมากหวังว่าทุกคนจะชอบ journey ของพิงนะคะแล้วติดตามไปด้วยกันคือเหมือนแบบพิงก็มาโพสใน YouTube เพื่อแบบให้ดูการเปลี่ยนแปลงของตัวเองด้วยแบบเป็นการเขาเรียกอะไรอะแบบเหมือนเป็นไดอารี่กับตัวเองด้วยว่าแบบเออช่วงไหนพิงแบบเล่นท่าไหนอะไรอย่างเงี้ยเออหนึ่งปีแล้วอะ <laughs> Congratulations คือถ้าใครแบบเพิ่งเริ่มเหมือนกันก็เล่นไปด้วยกันนะคะ แล้วก็ถ้าใครที่เอ่อ experience ว่าพิงแล้วก็จะมาให้ feedback หรือว่าให้ tips or tricks อะไรก็ตามสามารถคอมเมนต์บอกพิงได้นะพิงแบบพร้อมเรียนเรียนรู้ พร้อมเรียนรู้เสมอเอ่อหวังว่าทุกคน enjoy คลิปนี้นะคะเดี๋ยวพิงจะปล่อยคลิป progress พิงออกมาเรื่อยๆ แล้วก็มี lifestyle พิงด้วยก็สามารถไปดูได้นะคะ ไป follow ไอ จี กับ TikTok พิงได้เหมือนกัน And I guess that's it for today. ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็ like comment subscribe บอกให้พิงรู้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวพิงจะกลับมาเจอทุกคนในคลิปหน้า Alright, talk to you later. I love you. Bye.